จังหวัดจังหวัดละ ห้าแสน ตัว พร้อมกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเป็นประจำทุกปี ด้วยปัจจุบัน
ยิ่งที่ ได้มา เป็นประธานในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ
สองร้อยสามสิบหกตารางกิโลเมตร สภาพทั่วไป ตำบลหนองแปมีมีสภาพเป็นภูเขา
ของทุกปีเป็นวันประมงแห่งชาติเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำ ตลอดจนมีส่วนร่วม
ห้าหมื่นตัว ปลาตะเพียนจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัว ปลาแก้มช้ำจำนวน หนึ่งแสน ตัว ปลาพงจำนวนหนึ่งแม่ฮ่องสอน กล่าวเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องวันประมงแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ลำดับที่สามครับ ผู้ใหญ่บ้าน อ่อนนะครับ รับมอบพันสัตว์น้ำจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่าน สัตว์น้ำร่วมกันนะครับน้องๆนักเรียนนะครับมวลชนนะครับ จากหมู่บ้านต่างๆนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับน้องๆสามารถ ลงไปเอาไปเอาถุงปลาหน้าบริเวณเวทีนะครับสามารถปล่อยลงไปได้เลยครับในบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ เราได้นำมาปล่อยในบริเวณอ่างเก็บน้ำจำนวนสองแสนตัวและอีกสามแสนตัวนะครับมา ให้เป็นประมงในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในแหล่งน้ำนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรสัตว์น้ำในจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับรวม ในครั้งนี้นะครับจำนวนอีกห้าแสนตัวนะครับผมทั่วจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ครับนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำนะครับ ขอขอบคุณน้องๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียนหนองแก่นะครับ โรงเรียนบ้านหนองแก่บกพร่องประการใดก็ทาง ผู้จัดก็ขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับแล้วก็ขออภัยทุกท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก่นะครับขอกล่าวขอบพระคุณ ท่านประธานนะครับท่านผู้การของจริงนะครับจำนวนหกหมื่นท่านนะครับก็ถือโอกาสวันนี้นะครับขอความร่วมมือนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับที่
จอจอหน่อยอ่ะ อืม
ได้นำ ต้นกล้าในครั้งนี้นะครับมา ร่วมกันนะครับ ร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นการปล่อยสัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ นะครับจริงๆแล้วตามที่ท่านประธาน
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เคารพรักอย่างสูง